มาชม หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมหนัก1 บาทอีกสักองค์หนึ่งนะครับ โดยเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเงินก็อย่างที่เราทราบกันดีลักษณะของตาของท่านก็จะเหมือนกับหมวกแก๊ปนะครับ ความเก่า ของโลหะเราก็สามารถที่จะดูได้จากองค์พระนะครับว่าลักษณะของความเก่า ถ้าเราเคยเห็น เราก็สามารถที่จะมองแป๊บเดียวเราก็รู้แล้วว่าองค์ไหนเก่าหรือองค์ไหนใหม่นะครับในการ ดู เกี่ยวกับพระกันนะครับ ถ้าพระแต่งสี เราก็จะดูในส่วนที่ อาจจะถูก มือนะครับ แล้วก็ถูกเหงื่ออาจจะมีการ ให้เราเห็นเนื้อในนะครับเราก็จะรู้ทันทีว่าเป็นเนื้อที่ถึงยุคไม่ถึงยุคนะครับ แต่ถ้าเนื้อถึงยุคก็จะมีร่องรอย ของความเก่าของความก่อนขององค์พระนะครับซึ่ง จะไม่เป็น เนื้อที่เรียบนะครับไม่ใช่พระที่ทำจาก เนื้อทองคำ ก็คงจะไม่ค่อยเรียบนะครับก็จะเป็นผิวก็จะเป็นลักษณะออกมาในลักษณะนี้นะครับพระองค์นี้เป็นพระที่ถูกล้าง มา หลายครั้งแล้วนะครับแต่การล้างก็คือกลับไปทุกครั้งนั่นเองนะครับ เราก็จะมามองดูว่าลักษณะของเศียรของท่านนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของบาทคว่ำเหมือนเดิมนะครับถ้าเรา รู้วิธีการในการดูอย่างหน้าผากของท่านก็จะ นูนโหน่งออกมา เล็กน้อยนะครับก็จะได้เห็นได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน ในดูในด้านหลังนะครับ องค์พระในแต่ละองค์นะครับ เราก็สามารถจะสังเกตได้ร่องรอยของความเก่า ว่ามีลักษณะของความเก่าเป็นยังไงนะครับ เป็นลักษณะที่ ค่อนข้างจะชัดเจน อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ สำคัญ ในการ พิจารณาถึงความเก่าขององค์พระ ถ้าองค์นี้ถ้าเรามองก็จะมีลายมุ้ง อยู่ทางด้านหลังนะครับ ถ้าเรา มอง ที่มีการ ดู รายละเอียดลงไปนิดหน่อยนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นลายมุ้ง นั่นก็แสดงให้เห็นว่าความเก่าของยุคสมัยก่อนนะครับ เนื้อหามวลสารก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ อยากจะนำมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วว่าผมจะไม่ไป ชี้ตำหนิต่างๆ แต่อยากจะให้ ดู ข้อเท็จจริงของเนื้อหามวลสารขององค์พระความเก่า ลักษณะของโลหะ ที่ใช้นะครับ สีสันวรรณะของโลหะ ที่ เราเห็นว่ามีลักษณะ เป็นแบบไหนนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ สำคัญเหมือนกันนะครับที่ผมพยายามที่จะเอานำหลายๆองค์มา ลง เปรียบเทียบกันในแต่ละ ครั้งนะครับ ที่นำมาให้บรรดาญาติธรรมได้ชมกันซึ่งผมจะมี ให้ชม ก็ไม่ต่ำกว่า2องค์3องค์ในแต่ละ เกจินะครับเพื่อที่จะให้ ญาติธรรม ได้มองได้เห็นแล้วก็ ให้จำติดตาไว้ว่าลักษณะเนื้อ มวลสาร ของพระ ในยุคเดียวกันออกมาจะมีลักษณะเนื้อหามวลสารเป็นแบบไหนนะครับให้ดูได้ง่ายนะครับเวลาเราดู เวลาเรานั่งศึกษาเนี่ยให้ศึกษาเปรียบเทียบกัน เราก็ไปมองย้อนกลับไปว่าสิ่งที่เราเคยเก็บสะสมไว้หรือสิ่งที่เราเคยเจอมาเนื้อหามวลสารเป็นแบบนี้ไหมนะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะครับที่นำมาเล่าเป็นประสบการณ์ให้บรรดาญาติธรรมได้ฟังกัน เพราะผมเองเนี่ย ผมเสียเงิน จากการที่เช่า สมัยก่อนที่ไม่รู้เรื่องนะครับก็คือเห็นปุ๊บอ้าวถ้าเป็นหลวงพ่อเงิน ก็ดูว่าลักษณะหน้าตาที่ออกละไม้คล้ายหน่อยก็เอาเลยนะครับ ก็เสียเงินไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน เหมือนกับการเช่าพระสมเด็จก็เหมือนกันนะครับสมัยก่อนนี่ โอ้โหก็คือเห็นปุ๊บก็ใครเอามาให้ก็ เช่า บทสรุปสุดท้ายเป็นไงก็คือ ก็นำไปทิ้งไม่รู้ว่ากี่เท่าไหร่ต่อกี่เท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลยถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้